รเพิ่มเป็น ยี่สิบเจ็ด ประเภท กองสัญชาติและนิติกรณ์กรมการกงสุล สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ กองสัญชาติและนิติกรณ์กรมการกงสุล ถนนแจ้งวัฒนะ โทร ศูนย์สอง ห้าเจ็ดห้า หนึ่งศูนย์ห้าแปด สำนักงานสัญชาติและนิติกรณ์ สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที คลองเตย โทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งหกสามหนึ่ง สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวจังหวัดสงขลา โทร ศูนย์เจ็ดสี่ สามสองห้า ห้าหนึ่งศูนย์ สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราว จังหวัดอุบลราชธานี โทร ศูนย์สี่ห้า สามสี่สี่ ห้าแปดหนึ่งสอง สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวจังหวัดเชียงใหม่ โทร ศูนย์ห้าสาม แปดเก้าหนึ่ง ห้าสามห้าหก คอลเซ็นเตอร์ ศูนย์สอง ห้าเจ็ดสอง แปดสี่สี่สอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนซูล่า ดอท จี โอ ดอท ที เอช เอกสารทางการทะเบียนภาษาอังกฤษคืออะไรนะคะ กรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทยได้พัฒนาระบบโปรแกรม การคัดรับรองเอกสารการทะเบียนภาษาอังกฤษ ซึ่งประชาชนสามารถขอรับเอกสารการทะเบียนเป็นภาษาอังกฤษได้แล้วที่ เขตพื้นที่ อำเภอ ประโยชน์ของเอกสารการทะเบียนภาษาอังกฤษ เนื่องจากการติดต่อสื่อสารและดำเนินธุรกรรมข้ามประเทศทั้งภาคประชาชนและภาคธุรกิจที่เพิ่มมากขึ้น ทำให้ปัจจุบัน มีประชาชนมาขอรับรองนิติกรณ์เอกสาร ประเภทคำแปลจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อนำไปใช้ในต่างประเทศมากขึ้น แบบฟอร์มเอกสารภาษาอังกฤษจะเอื้อประโยชน์ต่อประชาชนดังนี้ หนึ่ง การลดภาระค่าใช้จ่ายในการแปลเอกสาร สอง ลดขั้นตอนและกระบวนการรับรองเอกสาร ไม่ต้องรับรองการแปล สาม เอกสารที่ผ่านการรับรอง มีมาตรฐานการแปล ที่ได้รับการยอมรับจากหน่วยงาน และมีมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศ สามารถนำไปใช้ต่างประเทศได้อย่างสมบูรณ์และเป็นที่ยอมรับ ประชาชนสามารถขอเอกสารการทะเบียนเป็นภาษาอังกฤษได้แล้ว ยี่สิบเจ็ด ประเภทดังนี้ หนึ่ง ทะเบียนคนเกิดหรือสูติบัตร สอง ทะเบียนคนตายหรือมรณบัตร สาม ทะเบียนบ้าน สี่ หนังสือรับรองการเกิด ห้า ทะเบียนสมรส หก ทะเบียนหย่า เจ็ด รายการบัตรประจำตัวประชาชน แปด ทะเบียนบันทึกฐานะแห่งครอบครัว เก้า ทะเบียนการเปลี่ยนชื่อตัว สิบ ทะเบียนการตั้งชื่อสกุล สิบเอ็ด ทะเบียนการร่วมใช้ชื่อสกุล สิบสอง ทะเบียนเปลี่ยนชื่อสกุล สิบสาม ทะเบียนรับรองบุตร สิบสี่ ทะเบียนรับบุตรบุญธรรม สิบห้า ทะเบียนเลิกรับบุตรบุญธรรม สิบหก หนังสืออนุญาตให้ร่วมใช้ชื่อสกุล สิบเจ็ด ทะเบียนอนุญาตให้ร่วมใช้ชื่อสกุล สิบแปด หนังสือรับรองเป็นผู้มีสิทธิอนุญาตให้ผู้อื่นร่วมใช้ชื่อสกุล สิบเก้า ทะเบียนรับรองเป็นผู้มีสิทธิอนุญาตให้ผู้อื่นร่วมใช้ชื่อสกุล ยี่สิบ หนังสือรับรองการขอการเปลี่ยนชื่อตัวของคนต่างด้าว ยี่สิบเอ็ด ทะเบียนรับรองการขอเปลี่ยนชื่อตัวของคนต่างด้าว ยี่สิบสอง หนังสือรับรองการขอจดทะเบียนชื่อสกุลของคนต่างด้าว ยี่สิบสาม ทะเบียนรับรองการขอจดทะเบียนชื่อสกุลของคนต่างด้าว ยี่สิบสี่ แบบรับรองข้อมูลทะเบียนประวัติราษฎรจากฐานข้อมูลการทะเบียนของสำนักงานทะเบียนกลาง ยี่สิบห้า แบบรับรองรายการทะเบียนประวัติบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียน ยี่สิบหก แบบรับรองรายการทะเบียนประวัติของคนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษ ยี่สิบเจ็ด แบบรับรองข้อมูลเกี่ยวกับบัตรประจำตัว คนซึ่งไม่มีสัญชาติไทย บุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนที่คัดรับรองรายการจากฐานข้อมูลทะเบียนบัตรประจำตัว คนซึ่งไม่มีสัญชาติไทย บุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียน ฮอตไลน์โทร หนึ่งห้าสี่แปด กรมการปกครอง สำหรับการรับรองเอกสารการทะเบียนภาษาอังกฤษนั้นนะคะ ก่อนที่จะนำเอกสารการทะเบียนฉบับภาษาอังกฤษไปใช้ต่อไป ประชาชนต้องนำเอกสารดังกล่าวมาขอรับรองนิติกรเอกสารที่กองสัญชาติและนิติกร กรมการกงสุลในกรุงเทพและสาขาต่างจังหวัดดังนี้ หนึ่ง กองสัญชาติและนิติกรกรมการกงสุลถนนแจ้งวัฒนะ สอง สำนักงานสัญชาติและนิติกรสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที คลองเตย สาม สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวจังหวัดสงขลา สี่ สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวจังหวัดอุบลราชธานี ห้า สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวจังหวัดเชียงใหม่ โดยไม่ต้องเสียเวลาและค่าใช้จ่ายในการนำเอกสารไปแปลเป็นภาษาอังกฤษ ไม่ต้องเสี่ยงต่อการแปลผิดพลาดอีกต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวดีจากกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศนะคะ ไม่ต้องไปจ้างแปลแพงๆอีกต่อไปนะคะ ตอนนี้สามารถไปขอเอกสารภาษาอังกฤษได้ที่อำเภอทุกที่นะคะ ดีมากเลย ไม่แพงด้วยนะคะท่านผู้ชม